มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน โซเชียลสงสัยหลังแม่น้ำหนึ่งลงคลิปครับ เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮากันเลยทีเดียว หลัง ติ๊กต็อก แม่น้ำหนึ่งได้โพสต์คลิประบุว่าทายกันมางานนี้ทำเอาแฟนคลับ ต่างก็คิดว่าแม่น้ำหนึ่งจะมีเบบีหรือเปล่านะ ถึงได้ให้ทายแถมยังใส่ข้อความในคลิปอีกว่าชายหรือหญิงครับ โดยในคลิปแม่น้ำหนึ่งคุยกับแฟนหนุ่มว่าตัวเองแพ้ และบอกอีกว่าสิวขึ้นหน้าเป็นลูกชาย และยังพูดอีกว่าน้องแฟรงค์ และแฟนหนุ่มก็พูดอีกว่าแฟรงก์เฟิร์ต อย่างไรก็ตามต้องฟังจากปากแม่น้ำหนึ่งอีกทีว่าจะมีข่าวดีจริงหรือไม่ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ